ไปฝากเลย
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาไอ้นี่นะคะ เราจะมาสอนทำแบบนี้นะคะทำแบบแบบเนี้ย แบบที่เห็นนะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปในแอป TikTok นะคะหาก่อนนี่ นี่นะคะ เอ๊ะไงเนี่ยเอ๊ะเร็ว เอ๊ะ ไปดี
เฮ้ยทุกคนดูฝรั่งคนนี้สิเขาเอาสีมาพ่น
นี่เราก็จะไปหา นี่นะคะ นี่ที่เห็น เดี๋ยวเอานี้หนีก่อน Stop แป๊บ เราจะกดตรงนี้นะคะ เอ้ย แป๊บนึงนะ เราจะกดตรงแผ่นเสียง กดแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกวิดีโอที่เราชอบเลยนะคะ แป๊บนึงนะ หาก่อน ไหนดูสิ เออยู่ไหนหมดนะ เดี๋ยวนะคะ ไปกดตรงนี้กัน มีเต็มเลย เดี๋ยวเราจะหาสักคลิปหนึ่งนะคะ ไหนดูสิ ลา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 ดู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  เอ๊ะอยู่ไหนเนี่ย เออแผ่นเสียง ชื่อหาก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง งั้นเอาวิดีโอนี้ก็ได้มั้งไม่ อะไรอ่ะ ฮะ ช่างเถอะ เอ๊ะ เฮ้ยเขาเมตตามาก แต่แล้วก็ไปต่อนะคะ
อะไรอะเอามะนาวมาบีบใส่ปาก
เออนี่แหละชอบ แบบนี้เล่นอย่างนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย แต่ต้องหาก่อนนะคะ อ่ะอันนี้ก็ได้นะ แป๊บนึงนะขอดูก่อนว่ามีอะไรอีกไหม อืม อันนั้นอะไรดีสุดแล้ว จะเอาจีซอไปฝากแล้ว เอ๊ะ เสียใจให้ คนที่ดี นี่แล้วกดตรงลูกศรนะคะ กดตรงนี้ นี่แล้วก็กดอื่นๆนะคะ ทีนี้ก็กดตรงอันแรกนะเราต้องโหลด N มีตัว N O X L U C K U เราต้องกดตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ แล้วก็รอไปเรื่อยๆ พออันนี้หมดแล้ว เดี๋ยว ช้ามาก รอแป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วก็กดคำว่าตั้งค่า แล้วก็กดคำว่าตั้งค่าเป็นหน้าจอหลักนะคะ แล้วทีนี้ เอ๊ะแปลกว่ะ นี่ไงได้แล้วนะคะ ปิด นี่แล้ว แล้วทีนี้ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้แล้วลองกดออกนะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ ขอตัวลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย